สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการเจรจาต่อรองแล้วก็การโน้มน้าวใจนะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยเขามองสองเรื่องนี้ในมุมที่เอ่อน่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชนะหรือว่าทำให้ใครยอมเราแป๊บๆอะไรอย่างนี้ ค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าทำไมการเจรจาที่มัน work จริงๆอะค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่การพยายามต่อรองให้ได้ราคาดีที่สุด แต่เป็นการหาทางแบบว่าสร้างคุณค่าร่วมกันมากกว่า แล้วก็เอ่อการโน้มน้าวใจที่มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่เทคนิคการพูดนะ แต่มาจากความเข้าใจแล้วก็ความไว้วางใจกันจริง ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือเหมือนกับว่าเนื้อหาพยายามจะบอกให้เราเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันเป็นเกมที่ต้องมีคนแพ้คนชนะหรือเปล่า ก็คือให้มองไปที่การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างความร่วมมือระยะยาวแทน ซึ่งมันใช้ได้หมดเลยนะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงนี้เลยดีไหมคะ จุดร่วมที่สำคัญมาก ๆ ที่เนื้อหาเน้นย้ำเลย ก็คือต้องพยายามเอ่อเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายให้ลึกซึ้งก่อน ก่อนจะเริ่มทำอะไรเลย ใช่ค่ะ อย่างในเรื่องเจรจาเนี่ยไม่ใช่แค่รู้ว่าเราอยากได้อะไร แต่ต้องแบบว่าทำการบ้านเรื่องบริบทของเขาด้วย มีตัวอย่างเรื่องขอขึ้นเงินเดือน อันนี้น่าสนใจ คือนอกจากเตรียมเรื่องผลงานเราแล้วเนี่ย ต้องเข้าใจสถานการณ์บริษัทด้วย การเงินเป็นไง เป้าหมายหัวหน้าคืออะไรตอนนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ต้องลองคิดดูก่อนว่า คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาเอ่อให้คุณค่ากับอะไร มีความกังวลเรื่องไหน หรืออะไรจูงใจเขาจริงๆ
อืม ครับ
มีตัวอย่างเรื่องชวนเพื่อนร่วมงานปรับกระบวนการทำงานค่ะ คือแทนที่จะพูดแต่ว่า เอ้ยมันเร็วขึ้นนะ มีประสิทธิภาพขึ้น ก็อาจจะต้องดูว่าเพื่อนคนนั้นเขากังวลเรื่องอะไรมากกว่า สมมุติเขากลัวพลาดเยอะ ถ้าเราชี้ว่าวิธีใหม่เนี่ยมันลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะ ก็อาจจะแบบว่าโดนใจเขามากกว่า
ฟังดูแล้วแก่นของมันจริง ๆ ก็คือ การเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่เองนะครับ แล้วเครื่องมือสำคัญมาก ๆ ที่เนื้อหาทั้งสองส่วนพูดตรงกันเลยก็คือ เรื่องการฟังอย่างตั้งใจ หรือ active listening
อ๋อค่ะ active listening
ครับ ไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านๆ แต่ต้องพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ข้างหลังคำพูดด้วย อย่างในสถานการณ์เจรจา การฟังดีๆ เนี่ยช่วยให้เราจับสัญญาณได้นะ อย่างที่เอ่อเขาบอกว่าราคาสูงไป
อืม
อืม มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาปฏิเสธเลยทันทีนะครับ อาจจะซ่อนความหมายว่าแบบเอ่องบเรามีจำกัดนะ อะไรแบบนี้ ซึ่งถ้าเราจับตรงนี้ได้จากการฟังดีๆ เราก็อาจจะเสนอทางเลือกอื่นที่มันตอบโจทย์เขาได้ เช่น ปรับเงื่อนไข หรือว่ามีข้อเสนออย่างอื่นเพิ่มให้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือฟังให้ลึกกว่าแค่คำพูด
ใช่ครับ ส่วนในการโน้มน้าวใจเนี่ย การฟังกับการใช้คำถามที่ดีๆอ่ะมันจะช่วยเปิดโอกาสให้คนฟังได้แสดงความเห็น พอเขารู้สึกมีส่วนร่วม เขาก็จะเปิดรับไอเดียเราง่ายขึ้น ไม่รู้สึกว่าถูกยัดเยียด
เหมือนตัวอย่างที่ผู้จัดการให้ทีมช่วยกันคิดวิธีลดเวลาประชุม แทนที่จะสั่งลงมาเลยแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย คนจะรู้สึกเป็นเจ้าของไอเดียมากกว่า แล้วก็เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น
อืม ค่ะ พอเราฟังเข้าใจเขาแล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วเราจะเปลี่ยนความเข้าใจตรงนั้นให้มันเกิดเป็นผลลัพธ์ดีๆ ร่วมกันได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนของการเจรจา แนวคิดหลักที่เนื้อหาเน้นมาก ๆ เลย คือการมองหาทางออกที่เรียกว่า win-win
Win-win ค่ะ
ครับ คือสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่าย รู้สึกว่า เออ ตัวเองก็ได้ประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่ามีฝ่ายเดียวที่ได้ไปหมด แนวคิดนี้มองว่ามันสำคัญมากเลยสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนทำให้แบบว่าอนาคตจะร่วมมือกันอีกมันก็ง่ายขึ้น
มีตัวอย่างไหมคะ พอจะนึกออกไหม
มีครับ อย่างเช่นผู้ผลิตกับร้านค้าปลีก ที่ปกติอาจจะกดราคากันอย่างเดียว ก็เปลี่ยนมาเป็นเอ่อร่วมมือกันทำแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษแทน ซึ่งแบบนี้ทั้งคู่ก็ได้ประโยชน์ ลูกค้าก็ได้ประโยชน์ด้วย
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ แล้วในมุมของการโน้มน้าวใจล่ะคะ อะไรคือหัวใจสำคัญ
สำหรับการโน้มน้าวใจนะครับ จุดที่เน้นมาก ๆ คือการสร้างความน่าเชื่อถือ หรือ credibility
ความน่าเชื่อถือ อืม
ครับ ซึ่งเนื้อหาบอกว่ามันไม่ได้มาจากแค่การพูดเก่งนะ แต่มันมาจากความจริงใจ การกระทำที่มันสอดคล้องกับที่เราพูด แล้วก็การแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจแล้วก็แคร์มุมมองของเขาจริง ๆ คือพอคนฟังเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขาจริงๆอะครับ เขาก็จะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น แล้วก็เชื่อถือเราได้ง่ายขึ้น
เหมือนว่าความน่าเชื่อถือที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะจากตอนเจรจาแบบ win-win หรือว่าตอนที่เราแสดงความเข้าใจเขาตอนโน้มน้าวใจเนี่ย มันเป็นรากฐานสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เรามีอิทธิพล หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปได้นานๆ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สั้นๆ เฉพาะหน้า
ถูกต้องเลยครับ มันคือการลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาวเลย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนื้อหาก็เตือนเหมือนกันนะว่า ต้องรู้จักขอบเขตแล้วก็จุดยืนของตัวเองด้วย
อ๋อ หมายความว่ายังไงคะ
คือในการเจรจาเนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์เป็น และก็ต้องกล้าที่จะเดินออกมาหรือ walk away ถ้าข้อตกลงนั้นมันไม่สมเหตุสมผล หรือว่ามันไม่แฟร์กับเราจริง ๆ การเตรียมเอ่อแผนสำรองที่ดีที่สุด ถ้าเจรจาล้มเหลว หรือที่เรียกว่า BATNA ไว้นะครับ มันจะช่วยให้เราตัดสินใจตรงนี้ได้ดีขึ้น
เข้าใจค่ะ จะได้ไม่ยอมรับข้อเสนอที่ไม่ดี เพียงเพราะกลัวว่าจะไม่มีข้อตกลงเลย
ใช่ครับใช่
แล้วการโน้มน้าวใจล่ะคะ มีขอบเขตเหมือนกันไหม
มีครับ มีแน่นอนเนื้อหาแนะนำว่าการโน้มน้าวใจที่ดีเนี่ยไม่ควรกดดัน หรือว่าเร่งรัดบีบบังคับเขา แต่ควรให้ความสำคัญกับการเอ่อเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือ empower the choice
Empower the choice อืม
ครับทำให้เขารู้สึกว่าเขายัง control สถานการณ์ได้ มีทางเลือกอยู่ มันสร้างความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็จะทำให้เขาเปิดรับฟังเรามากขึ้น โดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามหรือกดดัน
ทั้งการรู้จังหวะถอยในการเจรจา แล้วก็การให้อิสระในการตัดสินใจตอนโน้มน้าวใจ ดูเหมือนมันสะท้อนเรื่องการเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยในการรักษาความสัมพันธ์ ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไง
เป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ ครับ เพราะมันคือการมองภาพระยะยาวจริง ๆ
ค่ะ งั้นสรุปจากการคุยกันวันนี้ หัวใจสำคัญของการเจรจา แล้วก็การโน้มน้าวใจที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย ดูเหมือนจะอยู่ที่การฟังให้ลึกซึ้ง การพยายามทำความเข้าใจมุมมองคนอื่นอย่างแท้จริง แล้วก็การมองหาโอกาสสร้างคุณค่าร่วมกัน รวมถึงการให้เกียรติกัน มากกว่าจะเป็นแค่เรื่องเทคนิคหรือวาทศิลป์นะคะ
ใช่เลยครับ อาจจะพูดได้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันแค่ผลลัพธ์ครั้งต่อครั้ง แต่มันวัดกันที่ความแข็งแกร่ง ความยั่งยืนของความสัมพันธ์ที่เราสร้างขึ้น มีสองประโยคจากเนื้อหาที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะครับ คือการโน้มน้าวใจไม่ใช่การผลักดัน แต่คือการเดินเคียงข้าง
อืม
และการเจรจาไม่ใช่การแข่งขันทางตรรกะ แต่คือบทสนทนาของความเป็นมนุษย์
เป็นมุมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะชวนให้ลองเอาหลักการเหล่านี้ไปคิดต่อกันดูนะคะ ว่าถ้าเราลองเอาแนวคิดเรื่องการพยายามเข้าใจคนอื่นจริง ๆ การมองหาคุณค่าที่จะสร้างร่วมกันได้ แล้วก็การเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้ตัดสินใจเนี่ย มาปรับใช้กับการสื่อสารทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ตัว หรือในสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย ปฏิสัมพันธ์เหล่านั้นมันอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจนะคะ